สมบัติที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน การผสมกันของวัสดุคือ การนำวัสดุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มาผสมกัน แล้วทำให้ได้วัสดุที่มีสมบัติเหมาะสม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการ การนำสีตั้งแต่สองสีขึ้นไป มาผสมกันเพื่อให้ได้สีตามที่เราต้องการค่ะ เอ การนำวัสดุมาผสมกันมีประโยชน์หรือไม่ เพราะอะไรนะ เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ การนำวัสดุมาผสมกันมีผลทำให้ได้วัตถุที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เราจึงนำวัสดุมาผสมกัน เพื่อให้ได้วัตถุใหม่ที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการค่ะ เราสร้างวัตถุใหม่ๆขึ้นมากมายด้วยการนำวัสดุมาผสมกัน ยกตัวอย่างเช่น ผสมในอาหารทำให้ได้อาหารที่แปลกใหม่ น่ารับประทาน ผสมเพื่อทำของใช้ที่นำไปใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการนะคะ เช่น ยกตัวอย่างเช่น การทำขนมไทยค่ะ ในตัวอย่างนี้นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างขนมครกค่ะ ขนมครกนะคะ นักเรียนดูนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นก้อนกลมๆ ขาวๆนะคะ แต่เอ นักเรียนคิดว่ากว่ามันจะมาเป็นก้อนขนมครกแบบนี้นะคะ มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เจ้าก้อนขนมครกของเรานะคะ ส่วนผสมมันมาจากแป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำกะทิ น้ำตาล และเกลือค่ะ เราจะนำส่วนผสมพวกนี้นะคะ มาผสมให้เข้ากัน และต้องมีความร้อนด้วยนะคะ มันถึงจะได้เป็นก้อนขนมครกแบบนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะ แป้งข้าวเจ้า น้ำกะทิ น้ำตาล แล้วก็เกลือ เมื่อผสมกันนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าขนมครกก้อนเล็กๆก้อนนี้นะคะ แถมยังมีรสชาติหวานอร่อยด้วยค่ะ การทำคอนกรีตนะคะ นักเรียนเห็นบล็อกคอนกรีตไหมคะ เป็นก้อนและมีความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ เหมาะสำหรับนำไปปูพื้นทางเดินนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะว่าบล็อกคอนกรีตก้อนนี้มันทำขึ้นมาจากอะไร ไปดูกันเลยค่ะ บล็อกคอนกรีตก้อนนี้นะคะ มันทำมาจากปูนซีเมนต์ ทราย หิน แล้วก็น้ำนะคะ ปูนซีเมนต์เนี่ยมีลักษณะเป็นผงนะคะ ทรายนะคะ แล้วก็หินก้อนเล็กๆ แล้วก็น้ำค่ะ นำทั้งสี่อย่างนี้นะคะ มาผสมกัน จากนั้นเนี่ยก็เอาไปทำเป็นก้อนบล็อก แล้วก็รอให้แห้งนะคะ พอมันแห้งเนี่ย มันก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากๆนะคะ เราก็นำไปใช้ในการปูทางเดินค่ะ สลามนะคะ สำหรับเจ้าสลามก้อนนี้นะคะ มีลักษณะสีสันสวยงามนะคะ บางอันก็มีกากเพชร บางอันก็ไม่มีกากเพชรนะคะ ขึ้นอยู่กับส่วนผสมค่ะ สำหรับส่วนผสมของสลามนะคะ มีเพียงไม่กี่อย่างนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สลามมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ค่ะ มีกาวนะคะ กากเพชร แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ แล้วก็ใช้ผงซักฟอก บางสูตรนะคะ ก็จะใช้กลีเซอรีนบอแรกแทนผงซักฟอกนะคะ นักเรียน เราจะเอาส่วนผสมพวกนี้นะคะ มาผสมกัน ก็จะได้เจ้าสลามก้อนนี้นะคะ ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการทำความสะอาดแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูกล่าวมานะคะ ดังนั้นนะคะ การนำวัสดุมาผสมกัน มีผลทำให้ได้วัตถุที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ เราจึงต้องนำวัสดุมาผสมกัน เพื่อให้ได้วัตถุใหม่ที่เหมาะสมต่อการนำไปใช้ประโยชน์ตามที่เราต้องการค่ะ